วันนี้ต่ออยู่ที่โครงการ แอชตัน อโศก พระราม เก้า คอนโดระดับซุปเปอร์ Luxury แห่งเดียวบนแยกอโศก พระราม เก้า ครับ วันนี้จะพาไปชมห้อง Penthouse ชั้น สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งห้องชั้น สี่สิบสอง เนี่ย ทั้งฟลอร์จะมีเพียงห้องเดียวเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็น private floor กันเลยทีเดียว หน้า corridor ออกจากลิฟต์นะครับ เราก็จะเจอกับโถง corridor ที่มุ่งตรงไปยังห้องของเราเลยนะครับ เข้าไปในส่วนแรกนะครับ ก็จะพบกับตัว foyer นะครับ ก็จะมีห้องน้ำที่เป็น powder room แล้วก็ตู้เก็บเครื่องซักผ้านะครับ ที่เป็นทางผ่านเข้ามายังห้อง living ครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Living Room ห้อง Penthouse ชั้น สี่สิบสอง นะครับ Living Room โอ่โถงโล่งสบายมากๆครับ โครงการเน้นบิวผนังเป็นกระจกนะครับ เพื่อให้ตัววิวนะครับ เปรียบเสมือนตัวลายผนังของห้องครับ ห้องนี้นะครับจะหันทางทิศเหนือและทิศตะวันออกนะครับ เรียกได้ว่าวิวโปร่งโล่งสบาย แล้วได้พื้นที่ใช้สอยแบบเต็มๆ สามารถจัดพื้นที่ได้อย่างง่ายมากเลยครับ เพดานห้องนี้จะสูงอยู่ที่ สองจุดเก้า เมตรนะครับ ซึ่งจะสูงพิเศษกว่าชั้นปกตินะครับผม ส่วนฝั่งนี้จะมองไปเห็นตัวสระว่ายน้ำของตึกโอเมก้าด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นความ Exclusive ของห้อง Penthouse เลยนะครับ เพราะว่าตัวห้อง Penthouse ทั้งหมดจะจัดอยู่เหนือส่วนกลางนะครับส่วนของ
ในส่วน
Package Built-in ครัวนะครับ ห้อง Penthouse ก็จะได้เป็นแพ็กเกจพิเศษนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าบานแบบสั่งทำพิเศษขอบทองนะครับ จะมาพร้อมกับตัว island ตรงกลาง นอกจากนี้เขายังมีตัวตู้เย็น Built-in แล้วก็ชั้นเก็บของต่างๆให้เยอะมากเลยครับ ตัวเตาอบและตัวเตาไฟฟ้าจะเป็นของ Kuppersbusch นำเข้าจากเยอรมันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นโซนระเบียงเล็กๆออกจากห้องครัวนะครับ สำหรับใครอยากจะทำครัวไทยเบาๆก็สามารถใช้ตรงนี้เป็น area ได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันดีกว่าครับ ห้องนี้นะครับจะมีระเบียงที่กว้างมากๆนะครับ ซึ่งตัวระเบียงเขาก็จะติดเป็นกระจกเพื่อให้ไม่บังตัววิวนะครับ ระเบียงห้องนี้เรียกได้ว่ากว้างพอที่จะเอาโต๊ะไปทานข้าวข้างนอกได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิวหันทิศเหนือฝั่งถนนรัชดานะครับ เรียกได้ว่าซื้อวิวในอนาคตเลยครับ เพราะว่าตึกนี้สูงมากๆ ไม่มีตึกไหนรอบข้างตรงนี้สูงมาบังเลยครับผม ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้น สี่สิบสอง นะครับ วิวฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง Sukhumvit เห็นตึกสูงสกายไลน์ของกรุงเทพเลยครับ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันเลยครับ สำหรับ Penthouse ที่นี่จะเป็น สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ ห้องนอนที่จะพาไปชมนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนเล็กนะครับ วิวที่ได้นะครับก็จะเป็นกระจกมุมครับ หันไปฝั่งถนนรัชดาด้านล่างจะมองไปเห็นสระว่ายน้ำของตึกอัลฟานะครับผม ถัดไปนะครับจากห้องนอนนะครับ ในห้องนอนเนี่ยเราก็จะมีโซน walk-in closet สำหรับบิวตู้นะครับ เดินผ่านโซน walk-in closet ไปยังห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่นี่ต้องบอกได้เลยว่าพิเศษมากๆเลยครับ เพราะผนังของห้องน้ำเป็นกระจกที่สามารถเทควิวได้แบบเต็มสายตาเลยครับ และยังมองเห็นสระว่ายน้ำอีกด้วยนะครับ ด้านในนะครับเขาก็จะมีตัว สุขภัณฑ์ที่เป็นอ่างอาบน้ำนะครับ พร้อมกับแยกโซน shower ให้ด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่มีความพิเศษมาก เพราะหายากมากๆเลยครับสำหรับห้องน้ำที่ทำผนังเป็นกระจกที่สามารถ take view ได้เต็มสายตาขนาดนี้ ต่อไปจะเป็นห้องไฮไลท์คือเป็น Master Bedroom ของตัวห้องนี้นะครับ ตัว Master Bedroom กระจกเต็มบานเลยครับ เป็นกระจกมุม ได้วิวโซน Sukhumvit นะครับผมจะเป็นตึกสูงระยะไกลที่เป็น skyline ของกรุงเทพนะครับ ห้องนอนโปร่งโล่งสบายมากๆเลยครับ แล้วเขาก็ยังแยกโซนนะครับ โซนนี้เราจะสามารถทำเป็น walk-in closet หรือจะทำเป็นโซน living ก็ได้นะครับ ทะลุไปยังห้องน้ำนะครับ เนื่องด้วยเป็น master bedroom ห้องน้ำเขาจัดเต็มมากๆเลยครับ ด้วยอ่างล้างหน้า สอง อ่างเป็น his and her กันเลยทีเดียว และยังเป็นผนังกระจก สามารถ take view ไปด้วยอาบน้ำไปด้วยอย่างผ่อนคลาย แล้วก็โรแมนติกมากๆเลยครับสำหรับ Penthouse ห้องนี้ และถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะเยี่ยมชมโครงการหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ